สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทนสตาช่องที่ถ่ายทอดเรื่องเล่าเข้มข้นจากโลกข่าวดราม่าการเมืองและบทเรียนของอำนาจที่สะท้อนให้เห็นว่าความจริงเมื่อถูกเปิดเผยแล้วสามารถเปลี่ยนชะตาของประเทศได้ในพริบตาเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเชิงสมมติเพื่อการเล่าเรื่องและการสะท้อนมุมคิดไม่ได้อ้างอิงเหตุการณ์จริงในปัจจุบันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ข่าวด่วนกระแทกหน้าจอในเช้าวันนั้น ทำให้ทั้งภูมิภาคแทบหยุดหายใจพาดหัวข่าวเดียวกันปรากฏพร้อมกันในหลายภาษา ความจริงปรากฏกัมพูชาดิ่งเหวความเชื่อมั่นพังทลาย สามสิบ ประเทศประกาศตัดสัมพันธ์ทันทีโลกที่เคยนิ่งกลับสั่นสะเทือนเหมือนโดมิโนที่ล้มคลืนลงพร้อมกัน ต้นตอของทุกอย่างเริ่มจากเอกสารลับชุดหนึ่งที่หลุดออกสู่สื่อสากลในเวลาไล่เลี่ยกันเอกสาร ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นแฟ้มสีดำที่บันทึกข้อตกลงใต้โต๊ะการเคลื่อนไหวทางอำนาจ และการตัดสินใจที่แลกมาด้วยชีวิตของประชาชนเอกสารเหล่านั้นไม่ได้ถูกเปิดเผยโดยศัตรูภายนอกแต่หลุดออกมาจากคนในเอง ภายในไม่กี่ชั่วโมงสถานทูตหลายประเทศเริ่มเรียกทูตกลับสายการบินประกาศยกเลิกเที่ยวบินนักลงทุนถอนเงินอย่างเร่งด่วนค่าเงินร่วงหนักตลาดหุ้นทรุดตัวเมืองหลวงที่เคยคึกคักเงียบงันราวกับถูกปิดสวิตช์ บนถนนพนมเปญผู้คนยืนจับกลุ่มหน้าจอโทรศัพท์ร้านค้าปิดเร็วผิดปกติเสียงไซเรนดังเป็นระยะความหวาดกลัวค่อยๆแทรกซึมเข้าทุกบ้านไม่มีใครรู้ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในขณะที่โลกภายนอกกำลังตัดขาดภายในประเทศกลับเดือดพล่านยิ่งกว่าข่าวลือแพร่สะพัดว่าผู้นำสูงสุดเริ่มเสียการควบคุมเสียงกระซิบดังขึ้นตามค่ายทหารว่าเกิดรอยร้าวในกองทัพและชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือตีบันนายทหารใหญ่ผู้กุมกำลังสำคัญ มีรายงานไม่เป็นทางการว่าฮุนเซนเริ่มเคลื่อนไหวอย่างผิดปกติการประชุมลับถูกเรียกกลางดึกโทรศัพท์หลายสายถูกต่อถึงกันอย่างเร่งรีบคำสั่งบางอย่างถูกยกเลิกกระทันหันและคำสั่งใหม่ที่ขัดแย้งกันเองถูกส่งลงมาอย่างสับสน แหล่งข่าววงในเล่าว่าในห้องประชุมที่ปิดสนิทเสียงตะโกนดังลั่นความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุดความไม่ไว้วางใจปะทุขึ้นระหว่างคนที่เคยยืนข้างเดียวกันมานานหลายสิบปีอำนาจที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นคลอนจากภายใน ขณะเดียวกันสื่ออิสระในต่างประเทศเริ่มขุดลึกยิ่งขึ้นหลักฐานใหม่ทยอยถูกเผยแพร่ทั้งบัญชีลับการโยกย้ายทรัพย์สินและการสั่งการที่โยงใยไปถึงโครงสร้างอำนาจระดับบนสุดทุกคลิปทุกเอกสารเหมือนค้อนหนักที่ทุบซ้ำลงบนความเชื่อถือที่เหลืออยู่น้อยนิด ประชาชนเริ่มออกมารวมตัวแม้จะยังไม่กล้าตะโกนแต่ความเงียบที่รวมกันนับหมื่นกลับดังยิ่งกว่าเสียงใดๆป้ายผ้าปรากฏตามซอกตึกคำถามเดียวกันถูกเขียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าใครต้องรับผิดชอบ ในคืนเดียวกันนั้นข่าวลือที่แรงที่สุดก็แพร่สะพัดฮุนเซนร้องขอความช่วยเหลือตีบันเขย่ากองทัพและคำว่ายึดอำนาจเริ่มถูกพูดถึงอย่างไม่ปิดบังรถทหารเคลื่อนกำลังในหลายจุดแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ฝ่ายไหน ผู้คนปิดไฟในบ้านฟังเสียงข่าวจากวิทยุเงียบๆพ่อแม่กอดลูกแน่นเมืองทั้งเมืองเหมือนกลั้นหายใจรอผลลัพธ์ของเกมอำนาจที่พวกเขาไม่มีส่วนเลือก เช้าวันถัดมาแถลงการสั้นๆถูกเผยแพร่ไม่มีรายละเอียดไม่มีคำอธิบายมีเพียงถ้อยคำคลุมเครือเกี่ยวกับความมั่นคงและความสงบแต่สำหรับประชาชนและสำหรับโลกภายนอกทุกคนรู้ดีว่ายุคหนึ่งได้สิ้นสุดลงแล้วไม่ว่าจะอย่างเป็นทางการหรือไม่ก็ตาม เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าเมื่อความจริงถูกปิดไว้นานเกินไปวันที่มันถูกเปิดออกมามัน จะไม่เพียงทำลายคนคนเดียวแต่อาจสั่นคลอนทั้งประเทศอำนาจที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความโปร่งใสอาจดูแข็งแรงแต่แท้จริงแล้วเปราะบางกว่าที่คิด ขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องเล่าจากช่องคันสถาจนจบหากคุณมองว่าเรื่องนี้ช่วยให้คุณมองโลกการเมืองด้วยสายตาที่รอบคอบขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องเล่าที่กระตุ้นความคิดมาแบ่งปันกันต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ